นี่ตำรวจที่พื้นที่แล้วล่าสุดเราบั๊มให้มันทังให้ให้ตำรวจตามให้ทำแค่นั้นแหละไม่ต้องลงไม่ต้องสู้ก็ทำเลยเก่ดดราม่าทำได้ก็ทำพ่อทีครับแจ้งผมเปลี่ย GPS ทุกคนครับเช่นั้นแหละเมื่อกี้บอกว่า่ได้แบบไม่ไลเลย อันนี้คือเราบังรถจนพังแล้วต่อไปหน้าที่ตำรวจใช่ใช่เราจะไม่สู้นะทำไมฮ้ยมันจอดเยอะวะอ๋อเฮ้ยตำรวจจับได้แล้ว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 

สิงผมผมบั๊มได้ไหมพี่สิงโอเคบั๊มได้นะ okay, นะเขาบอกแล้วบั๊มได้นะยืนยัน<ด>แล้วใช่ยืนยันแล้วบั๊มจนรถพังได้เลย <Okay. S 2> <Okay. S 1> okay.

กูนะมันจะไปเลเวลถ้าถ้าไปเลเวลไม่รอดถ้าไปเลเวลไม่รอดตอนนี้ผมเลเวลกู้ตำรวจไม่ได้ถ้าไปเลเวลตำรวจเยอะมันเทียบสองเพื่อนมันบ้ากัน บั๊มก็เกิดบั๊มได้ตำรวจเขาไม่บั๊มนะเขาจะยิงอย่างเดียวนะแต่เราบั๊มได้ก็ต้องบัง๊มให้ตำรวจยิงง่ายอยู่ไหนแล้ววะกูหลุดวะไม่ย h ง yeah let's go รีลิวมันเป็นข้อข้ีวหรือเปล่าแล้หลทุกคนมันจะไปหลุมมันจะมันจะลงลเวลผมว่าเราต้องห่วงละห่วงไม่ได้บัอบบให้ตำรวจเล่นมันพูดว่าหลุมนั้นรูว่าหลุมอไรโเตัวโอเคอยววนนีตอนนี้มาผมมาแล้วอ้อ้กไป you're not good enough this ain't not the same stuff you think you not it but you not, it's not but oh, you responsible too many obstacles you got to stop it though. you got to take it slow you can't be a pro you to tell me what to do don't give it damn if you say you yeah, disapprove I'm gonna make not no to because a fucking you cuz all these opinions and all these positions they come in and they block your vision but no you can't listen to shit is offensive cuz you hold the

ขี่ยไม่ชนไปบัมให้ได้ให้ให้รถมันหยุดให้ได้ฉุกไม่รักไม่รักจะกลัวลุกเอาเลยสัตตีสัตตีไม่รอดไม่รอดหรอกบอกเลยบอกแล้วมันนี่ยากเพรามีอาทำสีดำนะเราลไม่ได้ยินที่คุณพูดนะคุณขี้อะไรตำรวจไปไหนวะเนี่ยบ้กไม่ให้ฟังบ้กไม่ให้ฟัง อย่าชนตำรวจนะนะอย่าชนตำรวจให้ตำรวจอย่งแต่แล้วร้อมไว้ร้อมไว้ขอโทษโทษตำรวจโทษเนียพิกรถไม่ได้ชนชนกูหน่อยคนึงชนผมหน่อยลุงลุงลชนผมหน่อย เขาไม่พิกแล้วตำรวจทำงานเลยครับตำรวจรอร้อยชิ้น่อยครับเอ้าเย่าคุณชนเขาคุณดับเองแล้วลูกนี่นะเฮ้ยคนไม่ได้นะอย่าชนอย่าชนแล้วเข้ามาชนผมไอเดี๋จะชวนตำรวจเขาวมันมาชนผมผมไม่ได้ชนมาบัสดำอ่ะพี่เห็นไหมเขาวนั่นแหละมันไปชนผมไม่ไ่ไม่ต้องขับเอาปไปแก้ขนาดนี้พวกเราเหรอ ลดนบามาน่มาชวนอ้อมอ้อมอ้มอ้อมไก็ควรอออกหนอยไี่ออก่ออกไอ้ไผ่ไอ้ไผ่รถกด้ไหมครับมามาตรงนึงนของผมไปามามาุ้มมาอุ้มอะไรเป็นไรกันอุ้มอะไรไม่มีรถหรอมีไผ่มาไผ่ไผ่อุ้มตัวนี้มาขึ้นรถกูเนี่ย แต่ยังครบเลยนะใช่ไหมน่าทึดงไปรวมสอนอครับลุงโอเครวมสอนอุ้งน้องหรเป่าไอ้สา